ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับพบกับผมเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ออกล่าเฉลยกับเจ้าเสน่ห์ริมปิงนะครับช่วงเย็นนะครับช่วงเช้าเราออกแล้วนะครับได้2แต้มนะครับสำหรับเจ้า หลิวสมพรนะครับ ตอนนี้เราพอมีเวลาช่วงเย็นนะครับออกอีกนะครับ ตามหมาย2กุกนะครับ เสียงเล็กนะครับ แล้วก็เสียงใหญ่มีครูอ่างหลงนะครับน่าจะเป็นนกกุกเดียวนะครับ สืบมาจาก คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เอาหลิวสมพรมานะครับ ก็ตอนนี้เลาะเข้าข้างหลังสวนนะครับ ข้างหลังสวนวันนั้นเรามาข้างสวนนะครับเนาะ ได้นกที่ว่าคิ้วขาวๆไปนะครับ นี่เราก็เอาเจ้าเสน่ห์ริมปิงมาเลาะ ข้างหลังดูนะครับเผื่อจะได้ตัวนะครับ ตัวไหนเข้าร่วมหรือยังไงเราติดตามชมกันนะครับเนี่ยครับผมว่าจะเอาใส่บนต้นไม้ไผ่นะครับไผ่ลวกเนี่ยนะฮะ ไผ่ลวกนี่ เมื่อกี้บินออกจากนี่ไปตัวครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับสะดุ้งผมนะครับ น่าจะเอาขึ้นบนกิ่งนะครับ ลวกเนี่ย นะครับบนสุดเลยนะครับ สะดุ้งผมไปแล้ว เราดูกันนะครับ มันมีตัวไหนมาเข้าไหมนะครับ เข้าร่วม เนี่ย กิ่งคอนข้างบนเนี่ยน่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราติดตามรับชมกันครับ เอาขึ้นบนเลยนะ ไม่รู้ว่าเสียงไหนด้วยอีกนะครับพี่เพื่อนๆโอ้ยมันจะอะไรกันนักกันหนาวันนี้นะครับ ไม่ได้ยินเสียงนกเฉลยเลยนะครับ3ตัวนะครับ หลิวสมพร2นะครับแล้วก็ เสน่ห์ริมปิงนะครับอีกตัวเป็น3นะครับ ก็คือก่อนเหยียบคอนเนี่ยไม่ได้ยินเสียงนกเฉลยทั้ง3ตัวนะครับไม่รู้มันเป็นอะไรวันนี้นะครับ แล้วก็เจ้าเสน่ห์ริมปิงวันนี้ เดินนะครับวนนะครับ โอเคนะครับผมน่าจะมี คอนกิ่งคอนอาจจะมีมดมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่ได้เช็คดูด้วยมันกินเป็นกิ่งไผ่นะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเอาลงมาดูตัวดูลายกันนะครับผม โอ้ย ครับผม ตัวคารมเสียงเล็กอยู่ข้างนอกนะครับ ยังจะได้ตามอยู่นะครับ หลิวนี่ไม่ได้ยินแล้วนะหลิว ไม่รู้มันไปขันตรงไหน เสียงกลางๆครับ เนี่ยครับพี่เพื่อนครับลงมาแล้วเนาะ ลงจากคอนมาละนะครับ ดูแลท่าตัวใหญ่นะครับ ไม่ได้ยินเสียงนะครับ แต่เท่าที่ผมมาตามนี่ มันเป็นนก สองกุกนะครับ นกสองกุกเสียงเล็กนะครับ เดี๋ยวเราแกะออกมาดูลายกัน นะครับดูในพระเนียดดูเหมือนจะใหญ่นะแต่ที่จริงแล้วก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตัวประมาณกลางๆนะครับพี่เพื่อนๆครับ นี่นะครับ ต้องไปลุ้นกันอีกนะครับว่าเสียงอะไรยังไง <laughs> เอ้านะครับเฮ้ย แข้งจะหักอะ เส้นสอไม่มีนะครับ ตะเกียบ ตะเกียบไม่ชิดแล้วก็ไม่ห่างนะครับ พอประมาณเนี่ย แต่ที่มือนะครับ บัวแต้มนะครับ แต้ม12นะครับ โอเคนะครับพี่เพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าพี่เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม และจะได้ไม่พลาด คลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราจะได้ทยอยอัพลงให้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับพี่เพื่อนๆครับ เจ้าเสน่ห์ริมปิงขันในผ้า ครับผมยังไงขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ